หงมาแล้วค่ะ เขาคิดว่ามายืนมีอาหารให้เขานะ วันนี้แดดออก ท้องฟ้าสวยงาม โอ้ มาอย่างเร็วเลย มาอย่างเร็วเลยนะคะ แสงตะวันสวยมากเลยทุกคน ดูค่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีอาหารนะคะ มายืนถ่ายธรรมชาติเฉยๆ ไม่มีอาหารนะคะ เมื่อวานทำงาน สิบสาม ชั่วโมงพี่น้อง นอนลูกก็มุ่งหน้ามาแล้วค่ะ สองตัว เมื่อวานนี้ทำงาน สิบสาม ชั่วโมง ไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ลงคลิป งานก่อนคริสต์มาสนี่งานเยอะค่ะ วันนี้ก็เยอะขี้เกียจทำเหนื่อย ก็เลยกลับบ้านนะคะทุกคน อากาศดีด้วย กลับบ้านมืดทุกวันเลย เมื่อวานนี้กลับ กลับถึงบ้าน ออกจากที่ทำงานทุ่มหนึ่งอะทุกคนเลิกงานทุ่มหนึ่ง ถึงบ้านก็ทุ่มครึ่ง กินข้าวสองทุ่ม <laughs> โอ๊ย นั่งเมื่อย <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> เข้านอนสี่ทุ่ม ไม่ไหว สวยไหมคะ งานเยอะกลับบ้านมืดทุกวันค่ะ ตอนเช้าก็ลมแรงเนี่ย เห็นไหมคะ หวอยเลยใบ ใบไม้ต้นไม้ ลมแรงมาก ปั่นจักรยานแทบไม่ ไม่ ไม่ออก แม่ก้าว น้องอ้อน สวัสดีค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวหาเด้อ เพราะว่า เอ่อ เมื่อ เมื่อวานนี้เลิกทุ่มหนึ่งเลิกงานแม่กาว <laughs> น้องออนก็เลยไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยค่ะ ถ้าไปบ้านใครช้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย ก่อนคริสต์มาสนี่งานเยอะมาก เช้าๆก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ เพราะว่าลมแรงฝนตก โอ้ my god <laughs> เออมีวันนี้อากาศดี แดดออก ใช่ วันนี้ วันนี้ยังบ่าย อีกสองนาทีบ่าย บ่ายสามโมง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพราะว่าย่าก็เลิก ย่าเลิกบ่ายสองโมงไง ย่าเลิกบ่ายสองโมง เออ เออ บ่ายสองโมงครึ่ง วันนี้เลิกบ่ายสองโมงครึ่ง ได้โอชั่วโมงหนึ่ง ก็เขาก็ทำกอกๆแกกๆกันอยู่ ย่าก็เลยกลับบ้าน อากาศดีไง ได้ถ่ายคลิปสักคลิปหนึ่ง ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ได้อะไรเลย คลิปช็อตยังไม่ได้ลงเลยแม่กาว ย่า เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากจะทำอะไร รวยรวยย่านั้น <laughs> เดือนที่แล้วได้แสนบาท <laughs> หลายบ่ <laughs> เออแต่ต้องพูด พูดถึงว่าได้แสน ต้องหักค่าบ้านนะ ค่าบ้านก็ไปแล้วหกหมื่น เออ เอ้ย ไม่ใช่ ค่าบ้านไปสาม สี่หมื่น ค่าบ้านสี่หมื่น <laughs> ค่าประกันตกงาน ค่าโน่น ค่านี่ ค่าโทรศัพท์ ค่า เอ่อ Wi-Fi เนาะ อิปาถะค่ะ อิปาถะ ก็จะเหลือ <laughs> ก็จะเหลือเก็บสักหมื่นนึงก็พอละ เก็บมากเดี๋ยวมันเหลือมากไม่มีที่เก็บ <laughs> ดูทางนี้เป็ดให้ดำไปหมดเลย สวัสดีค่ะคุณน่าน ขอบคุณนะคะ พาชมธรรมชาติค่ะ วันนี้เลิกงานเร็วแล้วก็อากาศดีด้วย แต่ทางนี้ก็มืดมาแล้วนะคะนี่ มืดแล้ว มืดแบบนี้ทุกวัน ทางนี้อากาศดีค่ะ นี่ตะวันก็กำลังจะตกดินนะคะ ตะวันตก เอ่อ ตกดินสามโมงกว่า ดูครอบครัวหงเข้ามาหา ไม่มีอาหารให้เขา ห่านบิน กินหญ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หมดพอดีแสน <laughs> ใช่ใช่แม่กาวอ่ะจริงๆนะ เอ่อ ทำงานน่ะ ทำงานอยู่เมืองนอกเนาะ ถ้าเป็นเงินเป็นเงินที่นี่จริงๆแล้วน่ะมันไม่เยอะ แต่ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราอ่ะมันเยอะมาก แต่ไม่ไม่ไม่ดีใจนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ใช้ที่บ้านเราไง เราใช้ที่ประเทศเขาไง ทำที่ประเทศเขาใช้ที่ประเทศเขาเงี้ย มันก็เงินพันก็คือเงินพันน่ะ <laughs> โอ๊ย <chuckles> บ้านย่านันมีตั้งสามห้องนอนนะแม่กาว ขอให้มันมีจริงๆเถอะ มีที่เก็บเยอะแยะเลย ว่างๆทั้งนั้นเลย ห้องใต้ดินอีกห้องหนึ่งแม่กาว <laughs> สบายดีนะคะคุณนันน้องออน ใช่พระอาทิตย์กำลังตก แต่อีกหน่อยไม่ถึงประมาณครึ่งชั่วโมงก็มืดแล้ว สวยงาม เดี๋ยวนกเล่นน้ำ พับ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  อย่างว่าเขาไม่หนาวเนาะเขาก็อาบน้ำนะเนี่ย ดู ไขมันเยอะก็ยังว่าแหละ อยู่เมืองนอกต้องกินเยอะๆไขมันเยอะ <chuckles> เมื่อวานนี้ข้าวกลับไปบ้านเนาะข้าวมีหน่อยหนึ่งโอ้โหไม่ไหวเหนื่อยมาก มีผักอยู่ หมูก็มีไม่อยากกิน เป็นเบื่ออาหาร ไปค่ะ ปั่นจักรยานกลับบ้าน มืดมาแล้วนี่เห็นไหม ทางนี้มืดมาแล้ว ก็เลยผัดผักกินเฉยๆ ผัดผักแล้วก็ ผัดผักใส่น้ำมันหอย กิน ใส่ถุงมือ หนาว เดี๋ยวไปลงข้างหน้า <chuckles> อาหารก็กินเหมือนเหมือนคนอนาถาดูเครื่องบินค่ะ เป็นสายเลย กินเยอะจะได้ <laughs> ไม่หนาวใช่ไหม พักนี้ย่า มันมันไม่สบายด้วยแม่กาวกินไม่ได้ เออ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรกิโลลดลงลดลง พอผอมอะไรมันก็เล็กไปหมดได้ไหมกาว <laughs> พอผอมอะไรมันก็เล็กไปหมด ถ้ามีน้ำมีเนื้อน่ะอะไรมันก็ เต่งต่างสมบูรณ์เด้ นี่เขาจะทำให้เสร็จแล้ว ถนนดีจัง ใช่ไหม ดู ตะวันค่ะทุกคน ก็บอกแล้วว่าอย่ามืด <laughs> จะหนาวจะหิมะจะฝนยังไงก็ขอให้แดดออก มันก็สวย มันก็มีพอมีอะไรให้ถ่ายให้ชม ไปจีบผู้เบา ทำถนนกัน ดูหงคู่นั้น ดูหงคู่นั้น เอ้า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  อีกตัว อีกตัวมาแยก เมื่อกี้เขากำลัง เขาเล่นกันน่ะ โอ้สวยมากเลยตรงตรงนี้ มองแต่ตะวัน พอดีจักรยานล้ม สวยไหมคะทุกคน รถเขาก็มาเหยียบนะเนี่ย รถเขาก็มาเหยียบ อนาคตข้างหน้าทำถนนตรงนี้เสร็จ ภาวนาให้ให้ให้ ติดตั้งเอ่อเสาไฟ ให้มีหลอดไฟเล็กๆอ่ะ เพราะว่า ตอนเย็นตอนบ่ายเลิกงานเราก็ มาได้ค่อยไปไม่ได้แล้ว ค่อยทางไหนดี ค่อยต้องอ้อมแล้ว ต้องจูงละ เพราะว่าเขาขุดตำทาง นกเยอะมากเลย วิวสวยใช่ไหมแม่กาว พี่ พี่ข้าวแช่ ได้อะไรทานคะ วาสั้นแม่กาว ต้องไปทางนี้แล้วค่ะทุกคน เพราะว่า รอยจักรยานเข้าไปทางนี้กัน โอ้ยแฉะ เพราะว่าเขา ทำทางเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาแมคโครมาจกอย่างนี้ไง แล้วเขาก็ไม่กั้นทางด้วยนะ ว่า เขาทำทาง ทำเข้าทำเข้าจะได้เสร็จ เงินเดือนสูงเด้อ คนทำงานที่เนี่ย โอ้ย แสงตะวันตรงนี้จ้า มองไม่เห็นตามทางเลย ถึงทางแล้ว โอ้ย กระตักหน่อยเดียว มันก็ล้นตัวเนาะ สวัสดีค่ะ พี่ชนะ สวัสดีค่ะคุณ พี่ พิมพ์ใช่ไหมคะ คุณพิมพ์ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ น้องเลิกงานเร็วค่ะพี่ชนะเลยได้ขึ้นไลฟ์ แต่ก็ลมแรง รถถอยหลังทำไมไม่ล้มอะ <laughs> เวลาคนถอยหลังทำไมล้มซัก เอา ถอยไป ให้ให้เราปั่นมาก่อน ตอนนี้ก็ขับตามตูดเรานะ โอ้ยเนาะ เอ้ย เอาแล้วมาข้างหน้าคันมาข้างหลังคันเราอยู่ตรงกลาง <laughs> เขาก็หลบให้เราไปอยู่ <laughs> น่ารักจัง ฟัก ที่นี่ขอบคุณก็คือชักนะคะ เหมือนชักกระเยอะอะ ชัก <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ปั่นจักรยานกลับบ้านด้วยกันคุยกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆ <sighs> เหนื่อย ไปบ้านใครช้าก็ต้องขอโทษนะคะ ทำงานเยอะมาก อ่ะจอดเดี๋ยวลงตรงนี้นะคะ จอดดูนก เข้ามาให้อาหาร เมื่อกี้นี้ มีผู้บ่าว ขับรถตาม <laughs> ขับ ขับตามทั้งข้างหลังข้างหน้าเลย เขาก็จะบี้เราแบนตรงกลางอะนะ ขอยี่สิบนาทีนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่ขึ้นนาน <laughs> พอหอมปากหอมคอ เพราะว่าอะไรตอนนี้ <laughs> หัวทิ่มหัวตำไปหมดเลย ตรงนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะพี่ชนาต้องเอ่อทางนู้น นู่นค่ะทางประภานู่นที่น้องให้ขนมปัง วันนี้ลืมเอาขนมปังมาจากที่ทำงาน โอ้ยถ้าแดดออกอะถ้าแดดออกอะวิวสวยมากแม่กาว ขอบอกเลยธรรมชาติล้วนๆ ธรรมชาติจริงๆ ตรงนี้ก็ รถก็มาจอดตลอดนะ เขามาจอดผ่อนคลาย มาจอดนั่งเล่นจอดผ่อนคลายจอด เอ่อ เดินไป เดินไปทะเลเนาะ นู่นอะตรงนั้นก็เป็นบ้านนั่นก็เป็นร้านอาหาร ดื่มกาแฟอะไรได้ ผู้บ่าวข่อยมาแล้วจะตำข่อยเด้อข่อยจอดริมแล้ว หวานไหม อ๋อหนาวหนาวค่ะหนาวค่ะ หนาวค่ะพิชนา แต่ดีหน่อยเอ่อ วันนี้ประมาณเจ็ด ประมาณเจ็ดองศาค่ะเมื่อวานนี้ติดลบ เพราะว่าลมแรงนะคะ ลมแรงทำให้หนาว หนาวลมค่ะ ไม่หนาวแต่แข็งเลยใช่ไหมย่านาน <chuckles> ใช่ แต่ย่านันปั่นจักรยานไปทำงานร้อนนะเพราะว่าใส่เสื้อเยอะ ส่วนมากจะหนาวหน้าค่ะยอมรับเลยว่าหนาวหน้ามากเออ แล้วยิ่งใส่ยิ่งใส่แว่นตาเนาะ มันแว่นตามันมันมันเย็นน่ะ มันมันก็เลยทำให้เราไม่สบาย โอ้ยไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบ โอ้ย ผู้บ่าวไปอีกแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องออนขอบคุณแม่กาวขอบคุณพี่ชนานะคะขอบคุณคุณน่าน ขอบคุณคุณพิมพ์นะคะขับ รถอยู่ใช่ไหมครับเอ่อปั่นจักรยานค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ Thank you to everyone for watching ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ แว่นเป็น เป็นผ้า อ๋อมัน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 กรอบมันนะคะพี่พี่ชนา เพราะว่า มันก็เป็นไอ้แบบกระจกเนาะ มันก็เลยแบบทำให้หนาวเย็นไปใหญ่เลย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะไปแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะทุกคนบ้านเราก็นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ